ครับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนสมองสุวรรณเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนกับพี่น้องเอ้ย <coughs> มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวแลงแล้วก็พร้อมมีข่าวดีสิมาบอกพร้อมพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นแกะสาหร่ายก่อนพี่น้องสาหร่ายเจเอามาให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอามาให้บางคำนี่พี่น้องเอามาให้ห่อเดียวเนาะ เจ นี่พี่น้องเอ้ย สาหร่ายเนาะ สาหร่ายแผ่นพี่น้อง นี่ กินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม มันกินพอน้องเดือนมื้อนี้ก็สิเป็นนั่น ทอดหมูพี่น้องเอ้ยนี่ มักทอดหมูพี่น้องมักหมูทอดทอดเองพี่น้องเอ้ย อืม แจ่ว ซีอิ๊ว อืม ข่าวนี่ข่าวดีป่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนาะ มาบอกพี่น้องเอ้ย กินข้าวไปนั่นซะก่อน อืม กรอบ กรอบครับ อืม อืม มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่แปด นี่อีกสองมื้อพี่น้องเอ้ย นับมื้อนับวันอยู่เนาะ นอนบ่เล็บอันเต็มรับเต็มตื่นมานี่ สองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้กลับบ้าน ตอนสิได้กลับบ้านนี่ปวดหาวกว่าตอนสิได้มาพี่น้องเอ้ย นับมื้อนับวันยังสองมื้อ พวกเมือนำแล้วก็มีพี่น้อง คนลาวเฮาเนาะ ทยอยกลับนำแล้วก็มีพี่น้องเอ้ย ชุดอัน มาตำหลังเนาะพวกเขาเจ้ามา สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนเนาะ พวกกลับก่อนนี่น่าสิเป็น พวกห้าเดือนพี่น้องเอ้ย พวกแปดเดือนคือพอน้องเดือนนี่ก็ได้กลับนำแล้วก็มีแต่ว่า คนละกลุ่มเนาะ ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวเกาหลีพี่น้องเอ้ย งานก็บ่ค่อยมี หลังจากแล้วพักกาดก็บ่มีงานเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวแป๊บหนึ่งพี่น้องจะบอกข่าวดีเนาะ อืมกรอบ สาหร่ายห่อหมูพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งดู ข้าวพอน้องเดือนกินก็กินข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวหุงหุงข้าวเหนียว ขออนุญาตดูดมือนำพี่น้องเอ้ย มันนัว บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อแซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่มาม่า บางเที่ยงนี่ก็ หมู่มาเนาะเฮาอ้ายเขามาเล่นนำก็ลวกมาลวกมาม่าพี่น้องเอ้ย อืม ให้กินข้าว ก็คือจะได้อยู่อีกแต่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นในวันที่เก้าเนาะ วันที่สิบก็ ไปแต่เช้าพี่น้องเพื่อไปแลกเงินแลกคำเนาะเพื่อไปแลกเงินเป็นเงินดอลลาร์กลับเมื่อบ้านเฮาพี่น้อง เพื่อเบ็ดเสร็จนั่น <coughs> เบ็ดเสร็จแล้วเบิดน่ะคือสิ เที่ยง ไปถ่ายอยู่เมืองเนาะ คิดง้อจะขี่รถขี่ยนต์อีกพี่น้องเอ้ย ขี่รถก็คิดง้อสิเมา ขี่ยนต์ก็คิดง้อสิอื้ออันหูอื้อ หูอื้อมันบ่อื้อธรรมดาพี่น้องเอ้ยอื้อจนเจ็บ เลยคิดง้อจักหน่อย สาหร่ายกรอบๆ ความเหนียวของเขา กรอบคักเลย กรอบๆหอมๆ หากระดาษทิชชู่ด้วยไหม หากระดาษทิชชู่ มันเบิดพี่น้องเอ้ย วันนี้จะมาบอกข่าวดีพี่น้องเอ้ยพอน้องเดือน มีข่าวดีนิดนึงพี่น้องเอ้ย มาแจ้งเนาะ อันนี้เงินเกาหลีของพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ย สิไปแลกในมือฮื้อเนาะ วันที่สิบพี่น้องเอ้ย ได้ช่องขาวพร้อมพี่น้อง เจ๊เอามาให้วังคำนี่พี่น้องเอ้ยพร้อมกับอัน หมูกับไก่ตัวหนึ่งเนาะของกินลูกน้องเบิดพี่น้องเอ้ยสิได้อยู่อีกมื้อหนึ่ง แล้วก็ไข่แน่พี่น้องเอ้ยนำมาให้เนาะแล้วก็นี่แหละสาหร่าย เพิ่นก็ป้อนเพิ่นก็เอาซองข้าวให้คนละซองพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเงินเดือน อันนี้ก็เงิน อันหน่อยนิดพี่น้องเอ้ยฮิปโฮมมานะนะแต่ละเดือนเนาะเพิ่นจ่ายเงินสดให้แน่พอได้ใช้นะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเก็บได้สิประมาณนี้ แล้วก็เงินเดือนเพิ่นก็จ่ายเดือนสุดท้ายตั้งแต่วันที่อัน สามสิบพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดงานหามื้อเพิ่นก็จ่ายให้ตามหลัง ประมาณวันที่ห้าวันที่หกแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจ่ายให้ มามื้อนี้วันที่แปดเนาะ เพิ่นสิบ่อยู่เพิ่นสิไปอันเที่ยวเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยประกาศเพิ่นแล้วเลย เพิ่นก็เลยเอามาป้อนให้มื้อนี้เนาะ ซองขาวนี่พี่น้อง ลุ้นนำกันสิได้เท่าใดพี่น้องเอ้ย นี่ใบห้าหมื่นพี่น้องใบหนึ่ง หักบางๆดอกพี่น้องเอ้ย เอ้า สองใบ เบิด <laughs> บ่ได้ลวงบ่ได้ลายดอกพี่น้องเอ้ยเบิดแล้วสองใบเนาะ เอาไว้ไปใส่เงินดอลลาร์เมื่อบ่อนพี่น้องเอ้ยซองงามๆเนาะซอง บางเดือนจะเก็บไว้ ก็คือ อันนี้เป็นโบนัสพี่น้องเอ้ยเท่านี้แล้วว่าโบนัสนะได้เท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ยโบนัสเนาะ ก่อนสิกลับบ้าน หนึ่งแสนวอนพี่น้องเอ้ย หนึ่งแสนวอนนี่ก็เป็นเงินบ้านเฮาก็สิประมาณ พันหนึ่งต่อ พันหนึ่งพันวอนก็ต่อสิบห้าพันเนาะ หมื่นหนึ่งก็ต่อแสนห้า แสนหนึ่งก็สิประมาณล้านห้าพี่น้องเอ้ย หนึ่งล้านห้าแสนกีบ เป็นเงินบาทเนาะบาทนี้เป็นเงินบาทก็สิประมาณสองพันกว่าบาทพี่น้องเอ้ย นี่ เอาไว้ไปแลกมื้อวันที่สิบมื้อสิกลับ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยไปแลกที่ธนาคารเนาะ ก็ได้ยินข่าวมาว่าเงินเรทเงินอันเกาหลีก็ลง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 อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าบัดสิเมื่อแล้วบัดแฮ่งตกบ่ำๆพี่น้อง ผู้บางคนเขาเจ้าไปแลกอยู่สนามบินก็ได้แต่หมื่นเอ็ดเนาะ สองหมื่นเอ็ดต่อหนึ่งล้านวอนพี่น้องเอ้ย สองหมื่นเอ็ดนี่เป็นเงินบาทเนาะ เขาเจ้าตีเป็นเงินบาทได้แต่สองหมื่นเอ็ดต่อหนึ่งล้านวอน ป้า เอาไปเอามาสิเสียแต่ค่าเครื่องบินพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้กำไรกำไรกำไรหยังซ้ำค่าแรงเนาะเนาะ อ่ะพี่น้องจะได้กราบกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุทุกคนที่ติดตามรับชมฮอด จนจบเนาะ จะได้ก็ฝากติดตามรับชมต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าเนาะพอน้องเดือนสิได้กลับบ้านแล้วเนาะ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อทุกคนเนาะจะได้ก็พ้อกันคลิปหน้าอีกเนาะกราบสบายดี